สวัสดีค่ะ วันนี้ 20 มีนานะคะ 2568 ค่ะ เปิดไฟให้หน่อยสิ จะพามาดูวัวในคอกนะคะ เดี๋ยวจะมาถามเขาก่อนว่าเป็นวัวรุ่นไหนไซส์ไหน แต่น่าจะเป็นวัวหลัก 30,000 ขึ้นนะคะ เข้าไปดูตัวข้างในเลยได้ปะ
เข้าเลย
ไม่มาไล่ให้มันยืนให้หน่อยดิ
พี่ดาวไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ การปรับปรุงเสียง โอเค วัวตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้เป็นวัวรุ่นไหนอ่ะ
30,000
30,000 กว่าเหรอ
30,000 กว่ากับ 30,000 ปลาย
30,000 กว่ากับ 30,000 ปลาย
33,000 นี่
33,000
ใช่
อันนี้เป็นวัวที่จะไปเป็นวัวขุนนะคะ ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยอยากได้แบบนี้ไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เลย เพราะว่าถ้ามันออกลูกมา มันก็จะมาเป็นวัวกลุ่มนี้แหละค่ะ
ใช่
เวลาเราเลือกซื้อวัวพ่อพันธุ์เนี่ย จริงๆเราอยากจะสนับสนุนให้มันเป็นวัวที่เป็นลักษณะนี้แหละค่ะ ไม่ได้อยากให้มันเป็นวัวสายพันธุ์บราห์มันเลือดสูงซะทีเดียว เพราะว่าอันนั้นจะเป็นกลุ่มตลาดสวยงาม ถ้าใครที่ไม่มีความรู้หรือความชำนาญในเรื่องของการพัฒนาพันธุกรรมอะค่ะ มันต้องใช้ต้นทุนและระยะเวลาที่สำคัญก็จะเป็นในเรื่องของการตลาด แต่ถ้าซื้อขายแบบบ้านๆเราเนี่ย แบบขายให้กับนายฮ้อยได้ ขายโรงเชือด ขายตลาดนัดโคกระบือนะคะ ก็จะแนะนำแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นวัวที่ตลาดเขาต้องการไปเป็นวัวขุน วัวขุนเนี่ยมันเลี้ยงระยะสั้นไง 3 เดือน 4 เดือนเนี่ย มันก็ต้องการตัวใหม่และ ในขณะที่วัวไซส์ประมาณเนี้ย มันต้องใช้ระยะเวลาในการโตเนี่ยประมาณ 3 ปีขึ้น
ใช่
ใช่ไหม
ว่า3-4 ปี
อ่ะ วัวเนี่ยก็ประมาณ 3-4 ปีอย่างเงี้ย 3-4 ปีเขาขุนเพียงแค่ 3-4 เดือนอย่างเงี้ย มันสิ้นและสิ้นอายุขัยมันละอย่างเงี้ย มันก็จะมีโอกาสที่จะ ไปเข้าสู่การค้าการขายได้ง่ายกว่า นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไม่ชอบวัวแบบนี้ อยากจะพัฒนาพันธุกรรม ก็จะเป็นลูกหลอดผสมเทียมนะคะ อันนี้จะเป็น
อันนี้มันจะมีลูกหลอดผสมเยอะ อย่างเงี้ยมันก็เป็นลูกหลอดลูกผสม
อันนี้ในนี้ถามว่ามันมีลูกหลอดลูกผสมไหมมันก็มี อ่ะ อย่างตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นลูกหลอดลูกผสม
สังเกตว่าลักษณะ มันจะเป็นแบบ ลูกหลอดลูกผสมอะ
อ่ะ
ดูหน้าตาเป็นหน้าโหนกโหนกหน้าบะมัน
จริงๆแล้วว่าจะเลือกเป็นลูกหลอดลูกหลอด ก็คือการผสมเทียมหรือผสมแท้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์ด้วย
ใช่
เออ
ถ้าอย่างผสมลูกหลอดเนี่ย มันก็จะได้อัตราการเจริญเติบโตแบบเร็วขึ้นอย่างเงี้ยวัวประมาณ3
อ่า
ปี4 ปี ถ้าอย่างผสมตัวอย่างตัวที่แรกตัวนั้นอะวัวก็ประมาณ4
อืม
ปี5 ปีแล้วนะ
อืม
มันก็จะตัวเล็กตัวใหญ่ต่างกันพันธุกรรมอะ
อืม
มันจะได้พันธุกรรมต่างกัน
อืม
แต่พูดถึงว่าลักษณะมันก็จะคล้ายๆคลึงกัน
แต่ว่าจริงๆแล้วคือจะผสมแท้หรือผสมเทียมเราก็อยากจะให้มันเป็นวัวลักษณะเนี้ยแหละ มันจะซื้อขายกันได้ตลอด
ใช่
เออแต่ถ้าเป็นสายพัฒนาพันธุกรรมก็จะเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่ในวงของไม่ใช่ในกลุ่มของ paveena ค้าวัวถ้าบอกว่าอยากได้เป็นแบบ สายพันธุ์เลือดร้อยอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆถามว่าหาให้ได้ไหมหาให้ได้แต่ว่ามันไม่ได้การันตีไงว่ามันจะร้อยแบบ ไหนเพราะว่า อันนั้นมันก็ต้องมีการพิสูจน์เลือดด้วยนะ
ใช่
ว่ามันจะเป็น F ไหนแล้วอะไรเงี้ย F1 F2 F3 F4 F5 ไปอีกอะไรเงี้ย มาดูอันนี้เนี่ยพอวัวมันกินอิ่มแล้วมันก็นอนนะคะจริงๆถามว่าคนชอบถามว่าวัวมันอยู่ด้วยกันมันไม่ชนกันเนาะถ้ามันมาแรกๆมันก็ชนกันแล้วยิ่งวัวใหญ่เนี่ยมันก็จะ
ตอนนี้มันก็ชนกันปกติจะมัดไว้
ยิ่งวัวใหญ่เนี่ยต่อให้มันอยู่ด้วยกันนานแล้วมันก็ชนกันนี่ต้องมัดสองฝั่งไว้นะคะมันจะได้ไม่เอาเขาไปขวิดกันด้วย จริงๆวัวเขาๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ขวิดกันด้วยนะมันขวิดคอกด้วยบางทีคอกแตกเงี้ยค่ะขวิดกันสู้ไม่ได้วิ่งหนีออกไปด้านหน้าอย่างเงี้ยหน้าคอกแตกก็บ่อยครั้งนะคะ อ่ะเนี่ยพอมันกินอิ่มแล้วมันก็จะนอน ค่อนข้างระแวงเวลาอยู่ใกล้วัวค่อยกลัวกลัว อ่ะ อันนี้เป็นวัวใหญ่นะคะวัวใหญ่ก็คือมันก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 33,000 อ่ะ แต่ว่าเซตนี้น่าจะ 33,000 เลยเนาะ ใช่ไหม
เนี่ยชุดนี้36,000 37,000
อ๋อชุดนี้ 36,000 37,000เออ อันนี้ paveena ก็ไม่ได้ไปตลาดด้วยไงก็จะไม่รู้ว่าราคาเป็นยังไงตอนนี้อะไรอย่างงี้นะให้ดูตามลักษณะตาม คลิปเอาละกัน
ไปเดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเข้ามา
แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าแบบหลายๆคนจะไปคิดว่าเฮ้ยไม่ได้สนับสนุนการผสมเทียมไม่ใช่นะผสมเทียมก็ให้ลูกสวยโตไว เพียงแค่ว่าให้เลือกลักษณะหน่อยว่า จะผสมเทียมอะเทียมแบบไหนเทียม การผสมเทียมมันเป็นแค่การผสมที่อีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่ง วิธีการแต่ว่าให้เลือกพ่อพันธุ์เลือกสายพันธุ์เป็นหลัก จริงๆ paveena ก็เคยไปเรียนผสมเทียมมานะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็ไม่ได้รับผสมเทียม ก็จะไปศึกษา ที่ได้ใช้งานจริงๆอ่ะจะไม่ใช่เรื่องของการผสมเทียมจะได้เป็นเรื่องของการดูแลรักษาวัว เจ็บป่วยใช้ในเรื่องของการใช้ยาอย่างเงี้ยค่ะ เจ็บป่วย ดูอาการ จริงๆเวลาวัวป่วยเนี่ย เรื่องของยาเนี่ย มันก็สำคัญแต่ว่ามันรองจากการดูอาการ ถ้าดูอาการไม่เป็นเลือกใช้ยาผิดหายไหม
ใช่ไม่หาย
ก็ไม่หายเนาะ
เคยใช้ยาผิดวัวตายครับก็บ่อย
<laughs> เคยใช้ยาผิดวัวตายก็บ่อย แล้วก็ ในเรื่องของการมันเหมือนวินิจฉัยโรคอะนะวินิจฉัยโรคถูกและเลือกใช้ยาถูก
ใช่ เมื่อก่อนตอนเมื่อก่อนตอนซื้อวัวใหม่ๆเมื่อก่อนตอนซื้อวัวใหม่ๆ
พูดดังๆนะ
ถ้าวัวเป็นลิ้นๆแล้วนะจะเรียกหมออาสามาแล้วหมอก็ไม่ค่อยมาก็เลยแบบตัดสินใจให้ paveena ไปอบรมวิทยาลัยกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
อ่ะ ตอนนั้นจ้างเมียไปอบรมเพื่อให้เมียไปรู้จักการใช้ยาและกลับมาสอนฉีดยาหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยจ้างหมออีกเลย
แต่ก็ยังมีความผิดพลาดอยู่ เพราะว่าเราอะ paveena เป็นคนดูอาการวินิจฉัยโรคแต่ว่าเบนอะเขาก็จะเป็นแบบว่า ถามไงหรือว่าลองใช่ไหมเป็นล
ใช่
องยาเฮ้ยยาตัวเนี้ยแรงเขาบอกว่าแรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าโรคแบบเนี้ย
แล้วเข้าไปแบบครูพักรักจำกับพวกที่เขาเลี้ยงวัวขุนเขาก็จะแบบยาตัวนั้นผสมตัวนี้ฉีดแล้วตัวนี้หายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าพวกที่เขาเลี้ยงวัวขุนเขาจะเจอพวกโรคปอดโรคปากเท้าโรคอะไรเยอะกว่าเราอย่างเราซื้อมาขายไป
อืม มันก็จะมีโรคมันก็จะมีโรคที่แตกต่างกับวัวชาวบ้าน
อ่าใช่ใช่
วัวขุนกับวัวชาวบ้านก็จะเจอโรคที่ต่างกันเออ
ต่างกัน อ่าใช่ครับ เราก็ไปครูพักรักจำจากเขามา
เออ
มั่งเอามาใช้มั่งอย่างเงี้ย
แต่ส่วนใหญ่ก็จะครูพักรักจำนั่นแหละ
อ่าส่วนมากจะเป็นครูพักรักจำมา
เออ แล้วก็พอมันไม่ดีขึ้น มันก็ กลับมาเวเดิมคือแบบเริ่มต้นใหม่หรืออาจจะตายเพราะว่า
ใช่ ใช่ ใช่
วัวเนี่ยมันค่อนข้างเซนซิทีฟเนาะ คือถ้ารักษาหายอะเข็ม
ใช่ ถ้าฉีดยา ถูกโรคถูกตัวฉีดวันนี้พรุ่งนี้หายเลย
เออ
ถ้าเป็นสำหรับวัวนะ
อ่ะ
บางตัวถ้าฉีดยาไม่ถูกฉีดวันนี้พรุ่งนี้ตายเลยก็มี
เออใช่คือวัวมันเซนซิทีฟมากมันไม่เหมือนคนแบบว่า3
<laughs> อ่า
วัน5 วัน7 วันเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ใช่
อ่าต้องใช้เวลาใช่แต่วัวฉีดวันนี้พรุ่งนี้หายก็มี
เออฉีดปุ๊บเนี่ยตกตอนเย็นมามันเดินกินหญ้าได้เลย
อ่าเดินกินได้ใช่
เอออาการมันวัวมันแปลกมากถึงบอกว่ามีคนน่ะพยายามโทรหา paveena ค้าวัวแล้วก็แบบว่าแล้วก็หงุดหงิดว่าฉันอะโทรไม่รับพอฉันโทรกลับวัวขี้ไม่ออกเนี่ย จนมันเป็นเลือดแล้วอย่างเงี้ยจนตูดมันออกแล้วอย่างเงี้ย แบบจะถามว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยคือไม่แนะนำเลยให้ติดต่อหาหมอก่อน
ใช่
ไปดูฝั่งโน้นไอชุดนี้เท่าไหร่เนี่ยคะนี้
ชุดนี้30,000ไปชุดนั้น33,000
โหมัน
เป็นแถบเลย
ก็ดูไม่ได้ต่างกันมากเนาะถ้าตัว อ่ะ
ไม่ต่างกันมาก
แต่ถ้าดูในกล้องเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้จะบางหน่อยว่างั้นเถอะ
อืม
ถ้าเทียบกับสองตัวนี้นะมันไม่ได้ถ้าไม่
ต้องแถมเป็นชุดอะชุดนั้นทั้งแถบเลยนะ33,000
เนี่ยถ้าคนที่เขาแบบไม่ได้มองวัวหรือไม่มีวัวเทียบใกล้ๆกันถ้าไปเทียบกับวัวในตลาดอะ อาจจะมองยากหน่อยแต่พอมันถูกจัดชุดมาอย่างนี้เราก็จะดูต่างกันว่าฝั่งนี้ก็จะตูดหนาๆหน่อย ท้ายบั้นท้ายหนาๆหน่อยฝั่งนี้ก็จะดูแผ่วเบาไป ลงมาหน่อยย่อมๆลงมา อ่ะแล้วฝั่งเนี้ย
นี่เป็นวัว30,000ปลาย
อันนี้จะเป็นวัว30,000ปลายวัวตัวผู้ทั้งหมดนะคะ ในชุดนี้จะเป็นวัวตัวผู้ที่จะเอาไปขุนระยะสั้นทั้งหมดขุนระยะสั้นนี่ก็3เดือน4เดือน5เดือน4เดือนครึ่งส่วนใหญ่
4 เดือน
ไม่เกิน4เดือนก็คือส่วนใหญ่อะก็จะจบอยู่ที่4เดือนและเรื่องของระยะเวลาการที่จะเข้ามาจับอะก็จะมาคุยกันอีกว่าเฮ้ยจะมาจับวันไหนลดรอบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่วัวชุดนี้น่าจะเลี้ยงไม่ถึง4 เดือนเรื่องประมาณ3 เดือน3 เดือนก็อ้วนเปียกแล้ว มันเป็นชุดอยู่แล้วใช่
3 เดือน 3เดือน3เดือนกว่า4เดือนจริงๆอ่ะเราอ่ะไม่ได้อยากจะบอกระยะเวลาเลยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยง
ใช่
ความชำนาญแล้วก็อาหารและก็ฤดูกาล
ใช่
เพราะว่าผู้เลี้ยงแต่ละคนมันมีความชำนาญที่ต่างกันบางคนแบบมือใหม่มากๆมาดูคลิปมาดูช่องอย่างเงี้ยแล้วก็คาดหวังว่าเฮ้ย3เดือนว่ะเออเดี๋ยวกูเลี้ยงปีละ4รอบแบบเนี้ยอันเนี้ยคือเราอ่ะการันตีให้ไม่ได้ ก็ต้องพูดคร่าวๆว่า3เดือน4เดือน5เดือนมันแล้วแต่ว่าผู้เลี้ยงแต่ส่วนใหญ่มันไม่เกิน4เดือนครึ่ง อันนี้คือเราเอาไปส่งให้กับผู้เลี้ยงที่เขาเลี้ยงเป็นประจำเลี้ยงเป็นอาชีพของเขาอยู่แล้วนะคะ เลี้ยงมาแบบ หลายปีอะ จนเราไม่ต้องบอกอะไรและไม่ต้องแบบแนะนำอะไรแล้วคือเขาก็ เหมือนรู้กันละเราซื้อแบบไหนเขาเลี้ยงแบบไหนเราก็รู้กันแล้วอะไรเงี้ย
นี่วัว40,000ต้น
อันนี้วัว40,000ต้น อ๋อมี40,000ต้นติดมาด้วยพี่ลองไปยืนสิคะจะได้รู้ว่ามันตัวใหญ่แค่ไหน
ประมาณ150
พี่แต่หนูสูง150นะคะ159ค่ะ
วัวประมาณ150
เออวัวตัวเนี้ย ฉันว่าจริง
สังเกตเนี่ยแผงเหล็กสูง150ท่วมแผงเหล็ก
เออมันสูงเกิน150แหละเผลอๆมี155ถึง160ถ้าวัดจากบั้นท้ายมันนะ ถ้าจากท้ายตรงนี้แล้วกัน อันนี้ก็ใครดูอัปเดตราคา ก็ดูประมาณนี้แหละ
ใช่
แต่จริงๆก็คือ
แต่ ราคาไม่ได้แต่ว่าวัวแต่ลักษณะราคาไม่เหมือนกันถ้าอย่างวัวลักษณะเนี้ย มันเป็นลักษณะที่ต้องการราคาก็จะแพงหน่อย แต่ถ้าอีกลักษณะหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่คือหมายถึงว่าถ้าใครเขาอยากหาวัวตอนเนี้ยเข้าขุนอยากรู้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยวัวไซส์เนี้ยมันราคาประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออก็ดูอัปเดตราคาวันนี้วันที่20มีนา
อ่า อืม ใช่
2568ก็คือไซส์เนี้ยมันสี่เท่าไหร่นะ
40,000ต้น
40,000ต้น เออเนี่ยวัว
น้ำหนักตัวก็ประมาณ500ปลายๆตัวนี้น่าจะ600ตัวนี้500ปลาย
500ปลายๆเลยเหรอ อืม
มันคือติดอยู่แล้วท้ายมันใหญ่มันท้าย
อืม
นี่ท้ายตัวนี้
นึก แต่ตัวเนี้ยคอหนามากเลยเนาะ
ตัวเนี้ยท้ายใหญ่มาก
แต่ตัวนี้ท้ายใหญ่ อ่ะ อืม
ตัวนี้40,000ต้นแล้วก็ไอเหลืองข้างหน้าเมื่อกี้
อืม ตัวที่บอกว่าลูกหลอดอะเนาะ
ใช่ ตัวนี้น่าจะประมาณ30,000
ลูก
36,000 37,000
อืม
เนี่ย
ใครชอบใครสนใจหรือว่าถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการเลี้ยงวัวนะคะก็กดไลค์กดแชร์ไปด้วยละกันเพราะว่าเรื่องของการเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวขุนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งรายได้ที่สร้างเงิน ให้กับ เกษตรกรได้ดี
ตอนนี้บวก
อีกอย่างหนึ่งแต่ว่า
ราคากิโล
พูดตรงๆมันก็คือต้องใช้ต้นทุนเหมือนกันแล้วก็ต้องใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์เหมือนกันนะคะใครที่บอกว่าเฮ้ยอยากลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยศึกษาให้มากๆก่อน ราคามันก็ มีขึ้นมีลงแล้วแต่ขนาดวัวแล้วแต่อายุวัวจะบอกว่าลักษณะเดียวกันแต่ว่าราคา drop กว่ากันนั่นอาจจะหมายความว่าอายุมันต่างกันก็มีนะคะหรือว่าวัวลักษณะต่างกันอายุเท่ากัน ดูแบบ ดูเอ้ยดูเราดูไม่ออกเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่เจอวัวบ่อยๆมันอาจจะเลี้ยงไม่อ้วนก็มีนะคะความเสี่ยงมันก็เยอะเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ศึกษาดูเยอะๆก่อนแล้ว วัวเนี่ย มันดูแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่าซื้อถูกแล้วจะได้ของดีหรือไม่ใช่ว่าเลือกซื้อกับใคร ในราคาที่ ถูกใจ หรือว่าเฮ้ยคนกันเองซื้อกันเองอย่างเงี้ย มันพูดยาก เพราะว่าหลายคนก็มักจะเจ็บมาเยอะและ วัวไม่ใช่แค่เป็น สัตว์มีเขาและสี่ขาเท่านั้นในเรื่องของการเลี้ยงมันต้องดูรายละเอียดอีกเยอะๆนะคะ เลือกวัวยังไงให้ ผู้ซื้อเขาอยากซื้อต่อเรา แล้วก็ เลือกวัวยังไงให้มันเหมาะสมที่จะเอาไปใช้งานบางคนเอาไปเป็นพ่อพันธุ์บางคนเอาไปเลี้ยงปล่อยทุ่งบางคนเอาไปเป็นแม่พันธุ์บางคนอยากได้เอาไปเป็นวัวขุนระยะสั้นบางคนอยากเอา มีลูกค้าที่มาสั่งเอาไปทำเป็นวัวเทียมเกวียน
พูดถึงเพียงก็มี
วัวเทียมเกวียนก็มีหาให้ได้
หาได้
เราส่งไปที่โคราชวัวเทียมเกวียน
ที่ร้อยเอ็ดก็ส่ง
ที่ร้อยเอ็ดก็จะส่งไปแล้วนะคะ
ไปใช่ไหมเลย
ในชุดนี้มีกี่ตัวเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ชุดนี้26ตัว
26ตัวก็ขึ้นวัววันนี้
ขึ้นคืนนี้
ขึ้นคืนนี้ก็ชุดนี้ก็จะไปถึงปลายทางก็ตีว่า21มีนา
ใช่
นะคะ26ตัวคือขึ้นพ่วงเหรอคะ
ขึ้นเดี่ยว
ขึ้นเดี่ยว
แต่มาพ่วง
ขึ้นเดี่ยวแต่มาพ่วงไม่เป็นไรถ้าใครแบบว่าบางคนอันนี้ไปไหนนะ
เป็นเมืองกาญ
ไปเมืองกาญถ้าใครบอกว่าอยากอยู่แถบเมืองกาญสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยก็ สามารถจัดส่งได้ เมืองกาญสุพรรณราชบุรีเพชรบุรีนะคะ จัดส่งได้ในแถบอีสานก็จัดส่งได้ จริงๆเราก็จัดส่งไปหลายๆพื้นที่อย่างภาคเหนือเนี่ยไม่ได้ไป ภาคใต้เนี่ย ภาคใต้ก็ไปบ่อยนะคะ ภาคกลางอย่างเงี้ยค่ะ อีสานเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนออเดอร์วัวแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นวัวเหล็ก เพราะว่าวัวแบบนี้เนี่ย เวลาเอาไปชำแหละ ส่วนใหญ่อีสานจะเป็นวัวเขียงไง เขาก็จะไม่ค่อยใช้วัวใหญ่ เพราะว่าชำแหละหนึ่งตัวมันไม่หมดในหนึ่งวัน ถ้าไม่ใช่ร้านขายส่ง ถ้าเป็นร้านที่แบบว่าขายส่งเนื้อเนี่ย เขาก็จะมีเหมือนมีลูกคอกของเขาอะเนาะ แต่ของเราก็ เป็นกลุ่มพ่อค้า เป็นพ่อค้าขายส่งเลย ขายส่งวัว ที่จะเอาไปเป็นวัวขุนเลย วันนี้วัว เอ้ย รถวัวน่าจะมาถึงตอนกลางคืน มืดมืด น่าจะแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งไปเลยอะ น่าจะไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ก็ ดูแบบนี้ไปก่อนละกัน อันนี้ก็ให้เห็นตัววัวชัดเจน เพราะว่าส่วนใหญ่มาแล้วก็ขึ้นเลยมาแล้วก็ขึ้นเลย คัดเสร็จก็ขึ้นเลย ไม่ค่อยได้เข้าดู วัวใหญ่เนี่ย <coughs> เอาจริงๆมันก็จะมีความวุ่นวาย แล้วก็ความสบายของมันอย่างหนึ่ง คือว่าพอมัดของใครของมันเนี่ย มันก็สบายใจได้ละว่ามันไม่ชนกัน มันไม่ บาดเจ็บ แต่ว่ามันก็จะมีความยากตรงเนี้ยแหละ ต้องเอาน้ำมาให้มัน หรือว่าพามันออกไปล่ามกินหญ้าบ้างอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมัดไง มันไม่ได้เดิน จะทำให้ลำไส้มันไม่ดี เขาเรียกว่าลำไส้มันเป็นอะไรนะ
ใช่มันไม่ได้เกิดการเคลื่อนไหว
มันไม่ได้เคลื่อนตัว เหมือนคนนั่งรถนานๆ แล้วก็ท้องอืดอ่ะ เอ็นท้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคนไอ้นี่พูดได้ไหม ติดคุกใหม่ๆอ่ะที่เป็นเลือดเยี่ยเป็นเลือดที่เขาพูดอ่ะ เหมือนกัน
เพราะว่ามันไม่ค่อยได้เดิน
อ่า
ลำไส้ไม่ได้เคลื่อนตัว การขับถ่ายก็มีปัญหา บางคนเนี่ยเอาแบบยกตัวอย่างกับคนทั่วไปเลยนะ ถ้าแบบถ่ายไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ย นวดท้องช่วยได้ ให้ลำไส้ได้ขยับเขยื้อนตัว หรือว่าไปออกกำลังกายอย่างเงี้ย เหมือนกันเลย ถ้าอยู่แบบนี้นานๆนะ ไม่ได้เดิน ไม่ได้ออกไปล่ามบ้างนะ ถ่ายเป็นเลือดเลย อ่ะ โอเค วันนี้คลิปนี้เท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกัน มีคลิปใหม่ๆอัปเดตจะได้มีการแจ้งเตือนนะคะ สวัสดีค่ะ